สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เลยมาเร็วกว่าปกติ มีคลิปหนึ่งที่กำลังทำอยู่ แต่ว่าคลิปนี้ไปเจอความสวยของหวังฉู่หรันเข้าไปก็เลยลัดคิวมาเลย คือปิ๊งไอเดียขึ้นมา ก็อย่างที่ทราบอะมังกรหยกอะตอนนี้เขากำลังคือ 5 ภาคที่ผ่านมาของ WeTV เนี่ยก็ได้ ออกอากาศไปแล้ว แต่ว่า ความคาดหวังเรื่องเรตติ้งอาจจะไม่ดีมาก แต่ไม่แน่ใจว่า ภาคเอี้ยก้วยที่มีเสียงเหลือนึ่งในปี 2026 เนี่ยยังจะทำอยู่ไหม ซึ่งตอนนี้เขากำลังเป็นหานักแสดงกันอยู่ ซึ่งเขาต้องการนักแสดงหน้าใหม่ ซึ่งมารับบทเป็นเซียวเหลียงนึ่งหรือเอี้ยก้วยด้วย อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า จะมีดาราดังๆมารับบทนี้ไหม แต่ว่าถ้าตัวเซียวเหลียงนึ่งอาจจะเอาใช้หน้าใหม่ไปเลย ดาราที่เราคาดหวังจะให้เป็นเซียวเหลียงนึ่งก็อาจจะไม่ได้เป็นตามนั้นเนาะ แต่ว่า ในส่วนตัวของดิฉันเองนะคะมองเห็นหวังฉู่หรัน ซึ่งเป็นตัวอย่างของตอนล่าสุดของซ่อนรักชายลับเขาปล่อยผมยาวแล้วใส่ชุดขาว ก็คือนี่แหละท่านอาของเราท่านอาเซียวเหลียงนึ่งใช่เลยคือน้องมีความสวยมากสวยแบบ สวยหวานสวยนิ่งสวยสุขุมสวยในบทของเซียวเหลียงนึ่งอ่ะ คือมันใช่ คือความสวยมันมีหลายแบบนะดารานางเอกก็จะสวยกันคนละ character ซึ่ง character เนี้ย มันเหมาะที่จะเป็นเซียวเหลียงนึ่งมากอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ก็ไม่ว่ากันก็ยังไงก็อย่าลอง ถ้าบทอาจจะไม่ใช่เกิดมาเพื่อบทนี้ก็ลองดูบทความสวยในบทอื่นๆของน้องก็แล้วกันอย่างเรื่องนี้ก็คือหวังฉู่หรันก็เล่นเป็นหลิวเมียนถัง ตอนนี้ อัปเดตล่าสุดก็คือความจำกลับฟื้นมาแล้วว่าตัวเองเป็นหัวหน้าโจรเนี่ยนะเดี๋ยวลองไปติดตามชมในซ่อนรักชายลับกันวันนี้ก็ แค่เพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าลัดคิวมาสวัสดีค่ะ